เต็มโหลดกินละไปดั้งคนนีเผ็ดน้ำเ็น้ำเมื่อานลุกเมื่อนีนที่ไปงานวันเกิดในคิวเดจ้าวันเกิดพิ่นเนาะครบจากปีปีหนึ่งแม่ปีหขอบปีหนึ่งว้เนาะหนึ่งปีเลยดิแวบแวบผ่านมแบบเดียวหนึ่งไปเท่ากัไปแต่เวนเวนม ยังไม่น้อยคับเนี่ยบอหุงเนาะโอ้คอยเห็นงหุงคับรหมาพวกเจ้าสิบมาเนี่ยคนรับรหลดเหืนอหุ่งเด้อพี่น้องเลยคอคันมเือลยคนนะอืมรแมาไม่แม่เนขยายกับมันกัเห็นทางไกลเราบอกยู่บอเฮ้ยอโอ้แล้วก็ไปห่วงอะไรจักลูกยังไปเถ้าไ้อยกินเมายังไปเถ้าเนี่ยคนขบมกินดอกกบีสตติย้ กินไเาับ่ได้บ่ได้อยู่กินอะไเอาไปเหรอครับกูแคนไปไม่จอยไปเตือนูแนมันขนเข่าเข้าเดียวเขามาก่อยเนาะเอนเ่าอันอันอิ่มเนาะจากมาเนาะกินข่ากินน้ำกินรินเขากินน้ำอิ่มเลยครับอากันมาไม่เท่าก็ยามหลานบ่อยามหลานฮะนอนยามหลาย ดอกเชียงเขงเขาจะกินหมดคืนเออลอีต้นเราเรามาขายเถื่อนดีกว่าเจาน้อยเจ้าสิเป็นวินเน้อเป็นวินเอาสื่อๆเยอมาพ่อให้หลานดีใจฮะอาอืมพ่อให้มยดีใจฮ่าไม่ได้เขาดวนเะทางกะบลูกปิดเยอะเปอุ่นลจหายอีกเนาะหายเอฟซีบังสุขสุขคนนเห็ดนะ โอ้ตู้วงดนตรีบักใหญ่ยังไงวงดนตรีออมาเออเจ้าานนั่นพุ่นว่าตู้สโสที่ทีมงานพุ่นอะไรทีมงานขี้เมาทีมงานขี้เมาเนาะพี่น้องเถอนเออเข้ากลับเจอมาจากลองผู้สีพามึงมาลองอยู่เซโนอีกเฮ้ย ได้กล <ọ c> ับไปทีเ้เพเชาวันโทจะเถื่อนร้อยจะฉีได้กลับไอยู่จะเอาแอรกูได้หมดถือเอาแอกเลยอเอาแอร์ได้สูงอวะขี่รถจากน้ำพอสวันนะขี่น้เนเสวยอะเลยเอาเคยเลยไปซื้อท้วยหมายประกัก่อนอ้าชื่อือนะชื่อือนะโทรบอกเราเออเข้ามาแหวนสอเช็คได้จ้าไอคิวได้แล้วก็ดีนวานออกมาได้อลไรบ้านบ่ ไปวันนี้ฮอดสว้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีฮอดก็มืดเพื่ออันน่นอีกก็องืีมืดอีกเนาะเกิดก่อนหาสิาพันเค้กโตน,น้อยแบบพอดีงามตะแพงฮอดเลยเด้อจ้าเน่ยงนังโอนเกิดกิวจะเอ๋

ห้องคอยยังกัดบ่ได้่ไหมคะกัดบไก็ไ่ควมาแล้วเด็อุ๊เ็นเ่ก๊กลเืออที่บินไ่ใช่ไหมใครเด็ดบได้เห็นเก๊กแล้วนี่มันเกิดคนอ่นพอพอคุได้หก็ื่นยังเลย

ปิ้นไคลโรตีตอนนี้เามานั่งนอกป่ะื้อนข็ให้เราเลือกร้อนเอ้โหน้่หอมน้ำหอมก่อนเนียน้งนอมต้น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  เราหาซีซีเอาเล็กเล่านบ้าเล่าซ้ำหนกูสเล่าเอดมยุ่งไปแล้วยุ่งไวนี่คนงนี่าท้ายอาจะก็ิดในอบัติการใกล้แล้วน ต้มนัวหอมเบาคูก่กันหนึ่กสี่สี่ใช้ฉะดอกตาอีหว่านี่ค่ะขา <c oughs> ยเลขบอปินขายอยู่ใส่ จะเอ๋บดีพี่น้องให้ิวมวนมกินนมไปลูมแม่นัมามันอยากกินนมมามาปาปบอหนูใส่แม่เลยแม่หู้เท่าอายุวาเท่าไรแนานนาลุปมมน่

อเอาเกี๊ยนะนจะมวยนิสเลรอปะะอ่ะปลาเอาเกี๊ยจะมาเนี่ยลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้บ๊ายบาย